สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าพากินกระเทียมเนาะสำหรับเมื่อนี้เราหนุนหน้าได้ไปผลหน้า,นนาทกุกคนะนเอารถไถยตอกๆไปเนาะไปขนเอาเข่าเนาะมาบ้านไปแกเอาเข่าผ่านนะอนเนาะเพราะว่ามันได้เกี่ยวปลาไหวสองมือเลยเนาะอันจะเลยว่ามันแห้งแล้วเนาะเมือ่อเนียงจากว่ายน้ำฝนตกทำน้ำแน่ห์นะก็ะเลยเมื่อนี้เอารถไถหน้าไปไปแกเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งเส้นทางทางที่เอาไปเกี่ยวเข่าทุกคนว่ามันเป็นเทไรเนาะ <c oughs> เป็น,น,นอีพอรัรบรถเนาะ,ะไปกับเบอร์ทิดนำนี่บนถนนทางอันนี้เป็นถนนทางแบบดึกดับบันผมมีการส่อมแป้งมีแต่แบบปล่อยเป็นทมชาติเลยแต่ก็เป็นคล้องหน้ามี่แบบมันไหลไป่งหน้าไหลไปห่วยเนะาะข้าง,างหน้าไหลทางข้างรถแลดเนาะ,ะเส้นนี้แหละเส้นที่ไปถงบ้านเ มาแค่ซีหย่งยากเนี่ยังหน่อรนะ์นอนเป็นย่ำผลเนาะโอ้แม่นย่ำแรงถ้าเป็นช่วงเดูแรงกรส็สิไปสบายอยู่เส้นทางมันสีแคบไปเนานะถ้ารถมาเจอกันก็ต้องหาทางเว้นเนาะต้องได้ทอยเนาะถ้าเจอรถเจอรถเนี่ยอภรมีเส้นเดียวแล้วกันมันหลีกกันบอไดไ้เป็นเสร็จนหน่อยๆแบบนี้เนาะ คอยไปแบบนี้แหละไปไป,ป่อได้สำหรับเขาที่เขาสีไปแก่เอาเพราวารถจังปั่นเนี่ยมันไปบ่ได้ทุกคน <c oughs> ต้องแปลงทางมานำราะวารถยังบ่เที่ยวหลายเด็ย่านเวลาบัดมามันจิกเกาะเกาะรถเกาะอย่างเกาะอันพายแยงเฮา มาหอนมองยอดรถเลยแหละเดี๋ยวสิไปหาบเข่ามาตรงนี้เนาะเอาขึ้นรถขึ้นรถไทยคันนี้เนาะถ้าถ้าเราหาบเข่ามาเตรียมรถไทยเราจะเอากราบทางเก่าทางที่เป็นผุ่นนยเป็นห้องอะไรนะเดี๋ย่ถ้าเบิรดก็ไมันช่หอดบ้านบมดน,น,น,นี่จะเป็นไ,ไหนเมือน,นี้ทางกะโคตรลำบากเลยเลยังไงมาก,ก่อนจะเช่ามือนีโบ น้องมาสวยนี่พอาะว่าเสียรถไทยมานําเอารถมาแก่เขาที่เกี่ยวไว้เมือ่อวานนี่นะเ,เขาที่เกี่ยวไว้มวเมื่อวานนี่มันก็ต่างแห่งมันแห่งมีเกรอบเลยเนาะข้างนี้กันอย่างนี้เกี่ยวอันนี้ก็น่าเฮากัน,เ,นเพราะว่าเขามันชุบเกาะกันทุกคนเมื่อวานนีเน่เอาจักมาตัดนะเนาะแต่ว่าห้องประเทศไทยกิบเขาที่เกี่ยว,มวเมื่อวานนี่เนาะทุกคน เอาจักตัดจักตัดหนาตัดเนาะเพราะว่าเอาจักตัดหนาตัดก็เรื่องอยู่แต่ว่ามันคนเพว่าเข่าเฮาน่ะมันมันสุกเกินน่ะมันล้มน้ำเน่เลยก็เลยว่าเออเอาตัดแค่หนึ่งหายสองห้เนาะสามห้ยตัดสามห้ยเนาะตัดลองมืออีกสิ่นะเพราะว่าการตัดหนาเขาเป็นตัดเข่าเพราะเข็นหนาตัดเข่าก็เป็นทางแหลมเนาะคนเข่ามันจีบบมันล้มสลับซับซ้อนไป่างนี้ด อันนั้นอบเอาจักรัดซซสิเกี่ยวเอาเอ้ยถาตัดกับพูเล่นาปินบ้านที่เขาถ่ายเนน่อนา้นเอาเขินแตไม่เอาตัดเนาะโนเกี่ยวเขาเฮยนั่นเขาเ้ามีมัดเข่าแล้วเนาะวันนี้่พอกกบบรสิทัลง เอาสิพักไปก่อนเนาะเดี๋ยวมัดแล้วจังสีถ่ายให้ทุกคนเว็นเวลาหางเข่าไปชรารุดเนาะคนนะฮะเดี๋ยวลงมัดเขาก่อนนี่นะทุกคนหลังจากที่เราเอาเขา่าหาขึ้นรถเรียบร้อยเนาะตอนนี้กำลังกลับเบิ่งเส้นทางสภาพาทางทุกรถสุขรถรถค้าเมย์กับมยหอนกับหอนเบิ่งคือเบิรนสุตบปัดแดดเปี้ยงเ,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 เปียกพัดเอ้ยเกือบเปียกพัดโเบิร์ลุย สิึ้นบ่สุขึ้นปะบ่ขึ้นนี่ได้สุขอ๋อไปอยู่เนาะทำงานในสัตว์ลยๆเ็เส็ตเสร็จเเขาตกเขาสิตกเฮ้ย้ย

我弄凉了。 แเลยนีนย่ระวังข้างหน้านี่บริยาคอของขยาญของ้างหน้าเจ้าหนี้ทัทง้ทงเมินเป็นเหว้อ้ขอาัญตมองเดียวนี่ไป ผมบอกว่าผรับตา